สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู ลัคนาธนูสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้คนรักเก่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหม ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้าง และแยกย่อยอีก สิบสอง ราศีที่เป็นราศีคนรักเก่าของชาวธนูนะคะ โอเค เริ่มกันที่สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ คุณธนูที่กำลังรอรักเก่าอยู่จะเป็นยังไง แปดไม้เท้านะคะ Strength Ace of Wands นะคะ King of Swords แล้วก็ Death นะคะ ในที่นี้ชาวธาตุลม ค่อนข้างเด่นหรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ กุมได้แก่ เอ่อ เอ่อ ธาตุลมได้แก่กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ดูเหมือนในเดือนกรกฎาเนี่ยคุณจะโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ เป็นหลัก มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนใหม่ๆเข้ามาผ่านในเรื่องราวของการงานของคุณนะคะ แต่ดูเหมือนใจคุณจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดให้กับคนใหม่นะ เพราะยังจมอยู่กับความรักที่จบไป หรือมีเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับความรักครั้งเก่า อาจจะเข้ามากระทบต่อคุณบ้าง แต่คุณพยายามที่จะนิ่งนะคะ พยายามที่จะไม่หวั่นไหวกับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับคนรักเก่าคุณอยากที่จะอยู่ให้ได้ในปัจจุบันนะคะ เป็นการรอนะ แต่ก็ไม่ได้ที่จะ จะต้องแบบอ่อนแอหรือว่าจมไปกับมันนะคะ คุณพยายามที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง กลับมาก็ดี ไม่กลับก็ไม่เป็นไร ฉันมีเรื่องอื่นที่ฉันมีเป้าหมายอื่นนะคะ การงานการเงินที่เป็นตัวทำให้คุณเดินหน้าต่อนะคะ ต่อไปฝั่งคนรักเก่าสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Hierophant นะคะ The Sun สองไม้เท้า สี่ดาบนะคะ แล้วก็สามไม้เท้านะ ในที่นี้นะคะ ฝั่งเขานะ อาจจะได้เจอกับคนในโลกออนไลน์ หรือเป็นความรักทางไกลนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ ความรักในช่วงนี้กรกฎาของเขาก็ค่อนข้างนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะคะ มีพบเจอกับคนใหม่ๆบ้าง แต่ก็ <coughs> ไม่มีอะไรชัดเจนนะคะ พบเจอพูดคุยหายไป พบเจอพูดคุยหายไป เขารอใครบางคนอยู่ ในใจเขารอใครบางคนนะคะ ที่เป็นคนที่ใช่จริงๆ แต่ช่วงที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นคนที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เข้ามาพูดคุยทำความรู้จัก ชอบแต่ยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่คนที่ใช่นะ <coughs> ต่อไป เขาคนนี้ส่องคุณอยู่บ้างไหม เขาส่องคุณอยู่บ้างหรือเปล่า King of Cups นะคะ Page of Pentacles แปดถ้วย โอเค ดูเหมือนเขาจะเก็บคุณเอาไว้ในใจมากกว่านะ มีสองนะคะ มีสองแต่จะพูดในเรื่องของความคิดถึง ความนึกถึงตัวคน ตัวคุณเนี่ยค่ะ ที่ต่างคนต่างแยกย้ายออกไป มีบางโมเมนต์ที่เขายังรู้สึกหวั่นไหวกับเราอยู่บ้างนะคะ ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ในเดือนกรกฎาคม หกเหรียญ The Star นะคะ Justice สามดาบ เก้าดาบ อืม บางคนในที่นี้อาจจะมีโอกาสที่ได้พูดคุย หรือบางคนยังมีการโคจรกันอยู่ในชีวิต แต่อยู่ในสถานะที่แตกต่างกันไปนะคะ คือเขามองว่าคุณน่ะ ดูดีขึ้นนะ ดูสวย ดูหล่อ ดูดีมากขึ้น ดู ดูเซอร์ไพรส์เขาอะ เออ ดูไม่ได้ ไม่ได้จมหรือเครียดอย่างที่เขาคิดเอาไว้ แต่กลับเป็นตัวเขาเองที่แอบเสียดาย แอบรู้สึกเสียดายนิดนึงนะคะ กับการที่ อืม รู้งี้ถ้าแบบว่าลองให้โอกาส อย่าเพิ่งแบบตัดสินใจจบในตอนนั้น มันก็คงจะเห็นอะไรในโมเมนต์ที่ดี อย่างวันนี้ และยังเป็นของกันและกันอยู่นั่นเองนะคะ ดูเขาจะกังวลในหลายๆอย่างเหมือนกัน สิ่งที่เขาอยากจะได้หรืออยากจะทำก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าคุณยังใจเจ็บอยู่หรือยังโกรธเขา เขาก็อยากให้คุณเนี่ยนะคะ เอ่อ ให้อภัยเขาเนาะ อย่างน้อยๆพูดคุยกันได้ในฐานะของเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะคะ เขายังเป็นห่วงเป็นใยเราอยู่นะ ต่อไปคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา ห้าถ้วยนะคะ สามไม้เท้า ห้าไม้เท้า เจ็ดดาบ เราก็ยังส่องเขาอยู่นะคะ แต่สิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เราเห็นเราอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แบบ ยังรออยู่นะ ยังคิดถึงอยู่นะออกไปนะคะ เราค่อนข้างที่จะคีป อารมณ์ของตัวเองพอสมควรนะคะ มีคิดถึงอดีตนะ แต่อดีตตรงนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องราวที่ เราทะเลาะกันบ่อย ตอนนั้นเราเข้ากันไม่ค่อยได้นะคะ ทะเลาะเรื่องจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทะเลาะกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะทำให้แบบ เอ่อ แอบ toxic นิดนึงนะคะ เราก็ โอเค ยังรออยู่ ยังรอเผื่อว่า จะสามารถคุยหรือเคลียร์ใจอะไรกันได้นะคะ ต่อไปข้อความจากเขาถึงคุณ บางครั้งเขาก็ตื่นนะคะ หรือนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าคิดเกี่ยวกับคุณเนี่ยแหละนะคะ แต่เราทั้งสองก็รู้ดีว่าฉันเนี่ย ยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เรื่องด้วยอาจจะทะเลาะกันบ่อยหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณคุยกับเขาผ่านเพลงนะคะ หมายถึงว่าเพลงที่ฟังหรืออะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาคิดถึงหรือนึกถึงเกี่ยวกับคุณนะคะ เรื่องราวในเพลง เขารู้นะว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขา แต่เขาก็คิดว่า สิ่งที่ดีที่สุดกับสิ่งที่เหมาะสมอะมันเป็น เรื่องเดียวกันหรือเปล่านะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ทะเลาะกันบ่อยเข้ากันไม่ได้ <coughs> เข้ากันไม่ค่อยได้ตรงเนี้ย มันก็เลยเป็นจุดที่ มันจะไปต่อกันได้ยังไงนะคะ ต่อไป บทสรุป บทสรุปนะคะ เดทนะคะ เรื่องราวที่จบไปแล้วนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การเดินหน้าต่อแต่ใจก็ยังจมอยู่บ้างในบางครั้งหรือเก็บอาการ เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกนะคะ เอาไว้ลึกๆข้างใน สองเหรียญนะคะ ประคองชีวิตตัวเองในช่วงนี้นะคะ โอกาสของคนเก่าอาจจะมีการทักทายหรือพูดคุยเข้ามา มีเกณฑ์กลับมาในลักษณะนี้นะคะ ให้ความรัก Let your friend help you นะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีผ่านเข้ามา คนเก่าอะค่ะ อาจจะติดต่อผ่านเข้ามาผ่านเพื่อนนะคะ หรือตัวกลางนะคะ เขาอาจจะทำบางอย่างให้คุณรู้สึกว่า ชัดเจนเนาะ เหมือนเขาเข้ามาค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเขาเข้ามาต้องการอะไร นะคะ เขาอาจจะอยากที่จะได้โอกาสจากคุณอีกครั้ง แต่อย่างที่บอกว่าค่อนข้างที่จะคิดเยอะตรงที่เราทะเลาะกันบ่อยในอดีตที่ผ่านๆมานะคะ เราจะเข้ากันได้หรือเปล่า ในปัจจุบันมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมเนาะ โอเคนะคะ ต่อไป สิบสอง ราศีนะคะ ราศีใดมีเกณฑ์ที่จะ <coughs> กลับมาบ้าง หรือไพ่จะสื่ออะไรนะคะ เมษนะคะ เมษกลับมาไหมนะ Ace of Cups Tower สามถ้วยนะคะ Queen of Wands ห้าถ้วย มันเป็นการจบความสัมพันธ์แบบ Third Party นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีรักสามเศร้าเราสามคนเนาะ หรือเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่มีตัวเลือก มองว่ายังไม่ได้กลับมา ถามว่าเขานึกถึงไหมคิดถึงนะคะ แต่ยังไม่ได้กลับมาเนาะ โอเค ต่อไป พฤษภ พฤษภกลับมาไหมคะ หกไม้เท้า มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ เหมือนจะกลับมาเพื่อเช็คเรตติ้งนะ กลับมาเช็คว่าเรายังรักเขาอยู่ไหม ยังรู้สึกยังไงกับเขา แล้วเขาก็จะไปอีกรอบ นะคะ มาแล้วไปนะคะ มาเช็คแล้วไป ต่อไปเมถุน กลับมาไหมคะ แปดไม้เท้ามีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารหรืออยากจะติดต่อสื่อสารมาแต่ติดกำแพงบางอย่างนะคะ จะเป็นกำแพงของ คนรอบข้างที่ไม่ support หรืออุปสรรคอื่นๆ อย่างเช่นการบล็อกนะคะ การบล็อก การรู้สึกว่าแบบ เอ่อ ยังไม่ค่อยกล้าที่จะคุย แต่มีโอกาสที่จะได้คุยนะคะ โอเค ต่อไปกรกฎ ห้าไม้เท้า Judgment เขารู้สึกว่าที่ผ่านมา ที่ผ่านมาทะเลาะกันเยอะมากๆนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าต่างคนต่างได้มีอิสระเป็นของตัวเองแล้วนะ ต่างคนต่างได้หลุดพ้นจากการที่ มันเป็น toxic relationship นะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ ก็คือ ข้างหน้าน่ะ เขาก็มองว่า ต่างคนก็น่าจะต่างเดินไปในทิศทางที่ดีของตัวเอง แต่ไปไปมามาเขากลับรู้สึกว่าถ้า เรายังมีความหวัง เราสามารถปรับกันได้ ลองดูอีกครั้งไหม ลองที่จะ ได้รับโอกาสด้วยกันอีกครั้งไหม แล้วลองแก้ลองดูอีกสักครั้งเผื่อมันจะ work นะคะ มีโอกาสนะคะที่จะกลับมาแก้ไข ต่อไปสิงห์ Tower Queen of Wands ห้าไม้เท้า นะคะ โมเมนต์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาพูดคุยนะคะ และตัวเขาก็มีคนคุยอยู่บ้างเหมือนกันนะ มีคนคุยแต่ยังไม่ได้คบนะคะ คนคุยศึกษาดูใจอยู่เนาะ อืม โอเค พยายามอย่าขุดเรื่องราวเก่าๆ หรือถ้าตัวเขาเป็นฝ่ายขุดเรื่องราวเก่าๆ คุณต้องใจเย็นนะคะ อย่าใจร้อน อย่า อย่าตามน้ำในเรื่องของ แบบนั้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้มีปัญหากันอีกนะคะ ต่อไป กันนะคะ กันกลับมาไหม Tower สามไม้เท้านะคะ จบไม่ค่อยดี จบไม่ค่อยสวยนะคะ ยังไม่ได้กลับมานะคะ ตัวเขาค่อนข้างที่จะนิ่ง นะ คิดรู้สึกยังเก็บคุณเอาไว้ในใจ แต่ยังไม่เลือกที่จะ มี action ใดๆที่จะกลับมานะคะ ต่อไปนะคะ ตุล Nine of Wands Ace of Swords สามดาบ จบไม่ค่อยดีเลย เหมือนอยากแก้ไขในเรื่องของการปรับความเข้าใจมากกว่า นะคะ และตัวเขาก็มีคนคุยอยู่ด้วยเหมือนกันในตอนนี้ นะ ต่อไปพิจิก พิจิกกลับมาไหม หกไม้เท้า หกเหรียญ Justice ห้าดาบนะคะ สิบถ้วยนะ คนคนนี้นะคะ มีการ move on เดินหน้าต่อ แล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปธนู สี่ถ้วย Page of Pentacles Queen of Cups หกดาบ คนคนนี้พยายามที่จะไม่ ignore อ่า พยายามที่จะ ignore ไม่สนใจความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่ผ่านมา แล้วก็พยายาม move on เดินหน้าต่อทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลังนะคะ ต่อไปมังกร สามไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า คนนี้อีโก้เยอะนะ ยังเจ็บช้ำในความรู้สึกอยู่ ยังไม่กลับมานะคะ ต่อไปกุม กุมนะคะ Queen of Wands ห้าไม้เท้า Queen of Cups King of Pentacles นะคะ มองว่าถ้ากลับมาจะมีปัญหากับความสัมพันธ์ปัจจุบันนะคะ เพราะเขาเขาเนี่ยคบกับใครบางคนอยู่เนาะ สุดท้ายนะคะ มีน แปดถ้วยนะคะ แต่จบแล้วเขามีการเริ่มต้นใหม่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้จะเก็บเราเอาไว้ในใจ ยังมีคิดถึงบ้างในบางครั้งก็ตาม แต่มองว่ายังไม่ใช่จุดที่เขากลับมานะคะ เขายังคิดถึงนึกถึงเราอยู่ แต่ยังไม่ได้กลับมาเท่านั้นเองเนาะ โอเคค่ะ คลิปของธนูก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ